นี่พี่หมอมาเขาใหญ่กี่รอบนะ ไม่เคยเจออะไรแปลกๆเลยครับ แต่ไปหัวหินทีไรเจออะไรแปลกๆทุกที เคยไปหัวหินกับแก๊งเพื่อนด้วยนะ ที่ทำงานคลินิกที่เดียวกันนะครับ หมอหมอไปเที่ยวกลางคืนทำอะไรครับ กินเหล้าเล่นไพ่ฝึกคณิตศาสตร์ เวลาที่สมองไม่พร้อม ไปกันหลายคนนะ ที่ไปพักเนี่ยก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับ สมมุติว่าฝั่งบ้านจะเป็นสระน้ำนะ พี่หมอนั่งตรงข้ามกับสระน้ำเล่นไพ่เล่นไพ่กินเหล้าเมอมอกันอยู่อยู่ๆเงียบทั้งกลุ่มเลยครับ เวลาเงียบกันหมดเขาบอกว่าอะไร ผีผ่าน พี่หมอก็เลยว่าอุ๊ยแกล้งเพื่อนดีกว่าทำเป็นมองไปทางสระน้ำนะครับ แล้วก็ทำเป็นตะลึงอะเหมือนเห็นผีแบบ เพื่อนพี่หมอทางก๊กอะก็เลยมองตามไปที่สระน้ำปรากฏว่าอีเพื่อนที่อยู่ใกล้สระน้ำสุดนะทุกคนแหกปากทิ้งไพ่แล้วแบบวิ่งเลยครับ ทุกคนตกใจตามกันหมดครับก็วิ่งหนีแล้วก็แหกปากกันหมดตอนนั้นแบบน่ากลัวมากเลยขนลุกมากเลย วิ่งกันไปอออยู่หน้าประตูห้อง พี่หมอก็สารภาพว่ามึงเมื่อกี้กูไม่ได้เห็นอะไรนะ กูแกล้งเฉยๆมึงเห็นอะไรอ่ะมันบอกมันเห็นคนยืนอยู่ที่ปลายสระน้ำครับ แต่งชุดเหมือนคนงานก่อสร้างนะประเด็นคือเลือดอาบแบบตัวซีดเลยครับ ทุกคนอยู่ไม่ได้หรอกอีดอกมีคุณพี่ท่านนั้นมายืนอยู่ปลายสระแบบนี้ รีบเก็บของแล้วโทรหา reception check out เลยครับ ไม่ไหว หัวหินผีเยอะแล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญเล่าให้ฟังหน่อยสิ เอ๊ะ เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนี่หว่า